ฐานตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแซมตรงนี้เขาเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม จะมีหูนะหูนี่ชัดมากนะเป็นผมจะเอียงให้ดู เห็นไหมเห็นหูท่านไหม หูท่านชัดมากทั้งสองฝั่ง สังกติขึ้นแบบโอ้โห ตรงเนี้ย จะต้องบอกเลยว่าผมไม่อยากจะพูดเลย ไม่อยากจะโม้เลยเอาเป็นว่าโคตรสวยแล้วกันนะครับ มีคนขอเช่าผมเยอะมากนะครับ แต่ผมเองก็รู้สึกว่าผมไม่อยากปล่อยนะเพื่อนๆดูนะดูให้เราเห็นไหมว่าบางครั้งเนี่ยเรามองตรงๆนี้นะเราหลักการที่ผมเคยสอนนะ เรามองตรงๆอย่างเงี้ย โอเค หูเราก็จะเห็นบ้างนะครับ สังกติก็ดูเหมือนจะมีสังกตินะครับหูฝั่งซ้ายเรามองไม่เห็นเลยไหม หูฝั่งซ้ายเรามองไม่เห็นเลย เกศเราแทบมองไม่เห็นเลยเห็นไหมเพราะเป็นแสงเงานะครับ เห็นไหมเพื่อนๆดูนะ ดูพร้อมกันปุ๊บ เห็นหูฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งซ้ายมองไม่เห็นเกศหายไปเลยครับ แต่พอเราเอียงปุ๊บ เพื่อนๆดูโอ้โหดูเกศสิ เพื่อนดูเกศกลายเป็นคมชัดเลยนะครับ เพราะว่าจากแสงเงา หลักการของผมคือเวลาส่องพระเราจะไม่ส่องเพียงแค่มุมเดียว นะครับ เราจะส่องตะแคงซ้ายตะแคงขวาให้เราเห็นแม่พิมพ์มาเพื่อนๆดูเนี่ยอย่างนี้ แนวนี้ยิ่งชัดแต่เพื่อนๆดูเกศเลยโอ้โหคมกิ๊ก ดูหูชัดสังกติชัด ฐานแซมมีเส้นแซมตรงนี้ ตรงนี้แล้วกันผมวางอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะให้ดูพิมพ์ก่อนนะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม ฐานแซมคืออะไรนะครับ ให้สังเกตตรงนี้จะมีเส้น ใต้ฐานตรงนี้ครับใต้ฐานตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแซมตรงนี้เขาเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม จะมีหูนะหูนี่ชัดมากนะเป็นผมจะเอียงให้ดู เห็นไหมเห็นหูท่านไหม หูท่านชัดมากทั้งสองฝั่ง สังกติขึ้นแบบโอ้โห ตรงนี้ จะต้องบอกเลยว่าผมไม่อยากจะพูดเลย ไม่อยากจะโม้เลยเอาเป็นว่าโคตรสวยแล้วกันนะครับ มีคนขอเช่าผมเยอะมากนะครับ แต่ผมเองก็รู้สึกว่าผมไม่อยากปล่อยนะเพื่อนๆดูนะดูให้เราเห็นไหมว่าบางครั้งเนี่ยเรามองตรงๆนี้นะเราหลักการที่ผมเคยสอนนะ เรามองตรงๆอย่างเงี้ย โอเค หูเราก็จะเห็นบ้างนะครับ สังกติก็ดูเหมือนจะมีสังกตินะครับหูฝั่งซ้ายเรามองไม่เห็นเลยไหม หูฝั่งซ้ายเรามองไม่เห็นเลย เกศเราแทบมองไม่เห็นเลยเห็นไหมเพราะเป็นแสงเงานะครับ เห็นไหมเพื่อนๆดูนะ ดูพร้อมกันปุ๊บ เห็นหูฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งซ้ายมองไม่เห็นเกศหายไปเลยครับ แต่พอเราเอียงปุ๊บ เพื่อนๆดูโอ้โหดูเกศสิ เพื่อนดูเกศกลายเป็นคมชัดเลยนะครับ เพราะว่าจากแสงเงา หลักการของผมคือเวลาส่องพระเราจะไม่ส่องเพียงแค่มุมเดียว นะครับ เราจะส่องตะแคงซ้ายตะแคงขวาให้เราเห็นแม่พิมพ์มาเพื่อนๆดูเนี่ยอย่างนี้ แนวนี้ยิ่งชัดแต่เพื่อนๆดูเกศเลยโอ้โหคมกิ๊ก ดูหูชัดสังกติชัด ฐานแซมมีเส้นแซมตรงนี้ ตรงนี้แล้วกันผมวางอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะให้ดูพิมพ์ก่อนนะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม ฐานแซมคืออะไรนะครับ ให้สังเกตตรงนี้จะมีเส้น ใต้ฐานตรงนี้นะครับใต้ฐานตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแซมตรงนี้เขาเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม จะมีหูนะหูนี่ชัดมากนะเป็นผมจะเอียงให้ดู เห็นไหมเห็นหูท่านไหม หูท่านชัดมากทั้งสองฝั่ง สังกติขึ้นแบบโอ้โห องค์นี้ จะต้องบอกเลยว่าผมไม่อยากจะพูดเลยไม่อยากจะโม้เลยเอาเป็นว่าโคตรสวยแล้วกันนะครับ มีคนขอเช่าผมเยอะมากนะครับแต่ผมเองก็รู้สึกว่าผมไม่อยากปล่อยนะเพื่อนๆดูนะดูให้เราเห็นไหมว่าบางครั้งเนี่ยเรามองตรงๆนี้นะเราหลักการที่ผมเคยสอนนะ เรามองตรงๆอย่างเงี้ย โอเคหูเราก็จะเห็นบ้างนะครับสังกติก็ดูเหมือนจะมีสังกตินะครับหูฝั่งซ้ายเรามองไม่เห็นเลยไหม หูฝั่งซ้ายเรามองไม่เห็นเลยเกศเราแทบมองไม่เห็นเลยเห็นไหมเพราะเป็นแสงเงานะครับเห็นไหมเพื่อนๆดูนะ ดูพร้อมกันปุ๊บ เห็นหูฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับฝั่งซ้ายมองไม่เห็นเกศหายไปเลยครับแต่พอเราเอียงปุ๊บ เพื่อนๆดูโอ้โหดูเกศสิ เพื่อนดูเกศกลายเป็นคมชัดเลยนะครับเพราะว่าจากแสงเงาหลักการของผมคือเวลาส่องพระเราจะไม่ส่องเพียงแค่มุมเดียว นะครับเราจะส่องตะแคงซ้ายตะแคงขวาให้เราเห็นแม่พิมพ์มาเพื่อนๆดูเนี่ยอย่างนี้แนวนี้ยิ่งชัดเพื่อนๆดูเกศเลยโอ้โหคมกิ๊ก ดูหูชัดสังกติชัดฐานแซมมีเส้นแซมตรงนี้ แล้วกันผมวางอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะให้ดูพิมพ์ก่อนนะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมฐานแซมคืออะไรนะครับให้สังเกตตรงนี้จะมีเส้น ใต้ฐานตรงนี้นะครับใต้ฐานตรงนี้นะครับจะมีเส้นแซมตรงนี้เขาเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมจะมีหูนะหูนี่ชัดมากนะเป็นผมจะเอียงให้ดู เห็นไหมเห็นหูท่านไหม หูท่านชัดมากทั้งสองฝั่ง สังกติขึ้นแบบโอ้โห องค์นี้ จะต้องบอกเลยว่าผมไม่อยากจะพูดเลยไม่อยากจะโม้เลยเอาเป็นว่าโคตรสวยแล้วกันนะครับ มีคนขอเช่าผมเยอะมากนะครับแต่ผมเองก็รู้สึกว่าผมไม่อยากปล่อยนะเพื่อนๆดูนะดูให้เราเห็นไหมว่าบางครั้งเนี่ยเรามองตรงๆนี้นะเราหลักการที่ผมเคยสอนนะ เรามองตรงๆอย่างเงี้ย โอเคหูเราก็จะเห็นบ้างนะครับสังกติก็ดูเหมือนจะมีสังกตินะครับหูฝั่งซ้ายเรามองไม่เห็นเลยไหม หูฝั่งซ้ายเรามองไม่เห็นเลยเกศเราแทบมองไม่เห็นเลยเห็นไหมเพราะเป็นแสงเงานะครับเห็นไหมเพื่อนๆดูนะ ดูพร้อมกันปุ๊บ เห็นหูฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับฝั่งซ้ายมองไม่เห็น